เบี้ยผู้สูงอายุและผู้พิการใช่ไหมครับมันจะมีสองบัญชีไหมหรือว่าเข้าทีเดียวเลย รวมเข้าทีเดียวเลย
คุณยาย คุณยายคุณยายสวัสดีครับคุณยาย คุณยายจำผมได้ไหมเนี่ย ใครนะใครเนี่ย
จำได้บ่เนี่ยมา
มาหายายเมื่อไหร่
หมายถึงไปที่อบตเหรอ ธนาคารอ๋อไปกดสินออมสินเขาแล้วไปยังไงเวลาไป อ๋อนั่งรถโดยสารไป
ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้
อ๋อก็ยังบอกว่าลูกหลานได้มีโอกาสได้เข้ามาดูแลไหม
เวลาพาไปหาหมอก็ให้แกขี่รถโดยสารหนูก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรออยู่
อ๋อเหรอดีแล้วนะ มีอะไรบางทีก็ต้องบอกอสมเนาะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยโดยหน้าที่นะ บางทีก็ต้องช่วยกันดูแลแล้วก็ความเป็นเครือญาติเนาะ ถูกไหมความเป็นเครือญาติที่ต้องช่วยกันบ้านใกล้เรือนเคียงหรือสังคมพึ่งพาพึ่งพิงกันนี่แหละ โอเคเนาะมา เอาตรงไหนดีท่านผู้กำกับถ่ายรูปยังไง เอาผมเอาท่านด้วยกันนั่นแหละ ย้ายนี่ท่านนั่นก็ได้75ได้ดูแลกันบ้างไหมคนบ้านใกล้เรือนเคียงใช่ไหม เก็บไว้เก็บไว้
ไป
เดี๋ยว
ไปถ่ายข้างนอกแค่ข้างใน ตรงนั้นจะได้ถ่าย
ด้วยด้วย
นี่นะเก็บภาพได้นะ
ทางอสมเชิญเลยนะครับขอภาพเอาอะไรได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ถ่ายรูป
ไม่ได้เอาไปพ่อไปอยู่ด้วย ลำบากหรือยังไง
ไปหลายที่แล้วพอแกแข็งแรงแกก็กลับมาเหมือนเดิม
เหรอ
เพิ่งออกบัตรไม่ได้ปีนี้
เวลาแกป่วยเป็นอะไรก็เอาไป
ก็ได้800ผู้สูงอายุได้600
แล้วทำไมไม่ไปอยู่กับลูกสาว
1,400 ไม่หรอกครับมันอยู่เมื่อก่อนก็ตา
อยู่บ้านเรา
เพิ่งมาสนิท
งั้นหลานเล็กหรือหลานโต
ก็เลย
หลาน
ก็ทางอบตทางอะไรมาเรื่อยๆนะเราก็มาช่วยกันอีกนิดนึงเนาะ
เหรอ
เอามาเลยครับ
ไม่มันเรื่องการ
แกทำกับข้าวข้างบนเองก่อไฟข้างบนไม่นั่นเหรอ
ทำมาส่งแกทุกวัน
อ๋อ บางที
ทำสำเร็จให้แก
ระวังฟืนไฟหน่อยเพราะแกก็ตา
เพราะส่วนมากไม่ให้แกทำ
แล้วเราอยู่กับใครเราอยู่บ้านเราอยู่กับใคร
อยู่
อันนี้เป็นนะร้อง
บ้านใหม่
เอามอบเอา
ขอมอบเป็น
เอาถ่ายรูป
เป็นเงินนะคะเอาไว้ซื้อสิ่งที่จำเป็นเนาะ นะคะคุณตา
เอาถ่ายรูป
ไม่ไกลนะครับประมาณ
บ้านใหม่
อ๋อแล้ว
คำปานจำเสียงผมได้ไหม จำเสียงผมได้ไหมโอ้ยมาท่องคำท่องไอ้นี่ให้ผมฟังครั้งก่อนนะ หายแล้ว
ฟ้าฝังซื้อแล้วก็สหายแบบว่า
ปีนี้
ที่ว่า
พอแล้วพอแล้ว นั่งลง
เออท่านให้ผมหน่อย เราก็อยู่ตรงนี้แหละ
ตา พุ่มกับราชการนะที่มาหาตาน่ะวันนี้เนี่ยท่านนายอำเภอมาเองนะท่านนายอำเภอ ท่านนายกวิษณุนะแล้วก็ท่านกำนันแจ็คแล้วก็ทีมงานมาเยอะแยะกันหมดเลย นะมีของทางไหนมาบ้างนะมีของอสม โรงเรียนนาล้อมนี่มานะวันนี้คนมาช่วยลุง
ไอ้ นี่
เอาไว้นี่เลย อันนี้เป็น สาวเนาะ ก็ฝากของ ให้ตานะวันนี้ก็ทุกคนก็ช่วยกันเตรียมมาทนายอำเภอเตรียมมานะครับ ทุกคนก็
เอาไว้